เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ มารายการคนค้นคนนะครับ
ครับ
ผมจะมาเสนอศิลปะ คำว่าศิลปะหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจ แต่สำหรับผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่มันก็คือศิลปะ
อ่าครับ
ผมอยากจะเสนอรูปอยู่รูปหนึ่ง อย่าพึ่งดิ ซึ่งได้สร้างมาจากแรงบันดาลใจ ของ เสงนักบิด
ครับ อ่ายังไงต่อ
แพนกล้องมาทางนู้นครับเสงนักบิดทางนู้น
ทางนู้นใช่ไหมครับไม่ไม่เกี่ยวเสื้อส้มนะครับเสื้อส้มไม่เกี่ยวนะครับ
หรือที่ แพนมา หรือแพนมาหานี่
อ่าอ่าครับครับ
หรือชาวบ้านเรียกว่าเด็กกะเลกะล่า ผมก็เลยวาดรูปนี้ขึ้นมา
อ๋อ ครับ
มันเป็นศิลปะครับ
อ่าครับศิลปะ
อ่า ดูสัง สังเกตดีๆที่ลายเซ็นครับ
ศิลปะ อ่า
มีมูลค่ามหาศาล
ลายเซ็นอ่านว่าอะไรครับเนี่ย
คุณอาร์ต
อ่ามันชื่อผมเปล่านะ
อ๋อไม่ใช่ครับ อันนั้นอาร์ตไมคอมครับ
อ๋อ
อาร์ตโรคจิตครับ อันนั้น
อ๋อเหรอ
อันนี้อาร์ตศิลปะครับ ภาพนี้ผม
แล้วไปครับ
ประเมินค่าไม่ได้ ผมจะประมูลไปช่วยเด็กพิการ
ครับ แล้วจะเปิดราคาประมูลเท่าไหร่ครับ
ผมขอที่ ห้าแสนครับ
อืม อ่าผมจะได้ตอบแล้วครับที่หนึ่งเก้าหนึ่งครับประมูลภาพนี้ที่การเริ่มที่ห้าแสน
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเชิญกินรับประทานอาหารก่อนร่วมการประมูลนะครับ
จ้าครับโอเคครับครับครับอร่อยมากครับอาหาร
เก็บภาพนี้ไว้นะครับ
เอออร่อยมากครับ
เอ้ยอยากเล่นมาก อยากเล่น
ไอ้นนท์เอามั่งเว้ย